J Seven Gallery and Studio ครับ ในปัจจุบันที่ทำอยู่ส่วนใหญ่ที่คนอื่นเรียกนะครับ ก็จะเป็นไทย contem ไทย contemporary อะไรอย่างเงี้ยครับ เขียนรูปมา สามสิบแปด ปีแล้วครับ ก็ค่อยๆทำมางานก็เปลี่ยนเป็นเป็นยุคยุคยุคนี้ก็จะได้คอนเซปต์ความคิดก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ ดวงตาจริงๆก็คือหมายถึงผู้คนนะครับ หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆก็มีดวงตาอยู่ ดวงตาก็คือสะท้อนเสียงที่เป็นภายในจิตใจ งานผมส่วนใหญ่จะมีสองเทคนิคนะครับ ก็จะเป็นสีอะคริลิกกับสีน้ำมัน รูปนี้ก็จะเป็นสีอะคริลิกครับ เป็นอะคริลิกบนผ้าใบครับผม เทคนิคส่วนมากงานผมถ้าจะเป็น character ก็จะเป็น point เป็นขีด เป็นจุด ผมจะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราจะทำก่อนว่าเราจะทำอะไร ทำทำไม ทำอย่างไรด้วยนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งที่ชอบมากก็คือเขาเขาบอกว่าการถามเนี่ยเหมือนทิศ เหมือนทิศที่เราจะไป แต่คำตอบเนี่ยเราเป็นทางที่เราจะเดิน นะครับ ในศิลปะของผมนะมันก็จะเป็นอย่างแบบนั้น อยากให้คนดูได้รับอะไรจริงๆมันก็เป็นเป็นคำถามตั้งแต่ต้นเลยนะที่ผมทำงานศิลปะ ผมมักจะย้อนตอบว่าคนดูต้องการอะไรมากกว่า ผมว่าในโลกปัจจุบันนี้สิ่งที่คนต้องการมากที่สุดเลยคือความเข้าใจแล้วก็ความสุข คือทุกคนหาความสุขอะครับ ผมก็เลยมาย้อนกลับเป็นการสร้างงานว่า เราจะสร้างความสุขให้เขาได้อย่างไร มันเป็นการถามมาตอบไปอย่างเงี้ย จริงๆก่อนที่คนจะดูรูปคนสร้างก็ต้องมีความสุขก่อน เราจะเขียนอะไรให้ตัวเรามีความสุข แล้วก็เขียนอะไรให้ผู้ชมมีความสุข